สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 1 เมษายน 2025 กันอีกครั้งนะครับ เมื่อแผ่นดินไหว เราคริสเตียนจะวางใจในพระเจ้า แม้ในยามที่โลกสั่นคลอน เราคริสเตียนยังคงมีความมั่นคงในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดเหนือฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงสถิตอยู่ภายในเรา เมื่อเกิดแผ่นดินไหว ผู้คนมักรู้สึกหวาดกลัวและไม่มั่นคง เพราะสิ่งที่เคยดูแข็งแกร่ง เช่น อาคารบ้านเรือน หรือแม้แต่พื้นดินที่เราเหยียบ กลับสั่นสะเทือนและพังทลายลง แต่พระเจ้ายังคงเป็นที่ลี้ภัยและกำลังของเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ 46 ข้อที่ 1-3 กล่าวว่า พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยและกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมเสมอในยามยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินจะสั่นไหว และภูเขาจะถูกโยนลงไปในใจกลางทะเล แม้ว่าน้ำทะเลจะฟูฟ่องและคำราม และภูเขาจะสั่นสะเทือนด้วยความโกรธของมัน 1. พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและกำลังของเรา เมื่อแผ่นดินไหวเกิดขึ้น เรามักมองหาสถานที่ที่ปลอดภัยเพื่อหลบภัย เช่น ใต้โต๊ะ หรือพื้นที่โล่งกว้าง ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยฝ่ายวิญญาณของเรา ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอันตรายหรือความสูญเสียเพียงใด เราสามารถเข้าหาพระองค์เพื่อขอการช่วยเหลือและการปลอบโยน 2. แม้โลกจะสั่นคลอน พระเจ้าก็ยังมั่นคง แผ่นดินไหวเป็นสัญลักษณ์ของความไม่แน่นอนในชีวิต บางครั้งเราอาจคิดว่าชีวิตของเรามั่นคง แต่เมื่อเกิดภัยพิบัติ เราตระหนักว่าทุกสิ่งในโลกนี้ไม่จีรังยั่งยืน อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงเป็นความมั่นคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง และเราสามารถวางใจว่าพระองค์จะอยู่กับเราเสมอ 3. พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเหลือที่พร้อมเสมอ หลังจากแผ่นดินไหวผ่านไป ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจทำให้หลายคนหมดหวัง สูญเสียบ้านเรือน ทรัพย์สิน หรือแม้แต่คนที่รัก แต่พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยเหลือที่ไม่เคยทอดทิ้งเรา พระองค์สามารถฟื้นฟูและจัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นให้เราได้ พระคริสต์ผู้ทรงสถิตอยู่ภายในเรา ผู้ทรงประกอบกิจในเรา จะนำเราในการเผชิญกับความกลัวและความวิตกกังวลต่างๆนานา ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ เช่น เมื่อเกิดแผ่นดินไหว หลายคนอาจเกิดความกลัวและวิตกกังวลว่าจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ สถานที่ที่เรากำลังจะเดินทางไปปลอดภัยหรือไม่ พระวิญญาณจะนำเราอธิษฐานและวางใจในพระเจ้า ขอให้พระองค์ประทานสันติสุขแทนความกลัว เพราะพระองค์ทรงควบคุมทุกสิ่ง ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 ถึง 7 กล่าวว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน และการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ระลึกเสมอว่า แม้โลกจะสั่นคลอน แต่พระเจ้าทรงมั่นคงเสมอ องค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเราทรงเป็นความช่วยเหลือของเราที่พร้อมอยู่เสมอในยามทุกข์ยากลำบาก เหตุฉะนั้นเราจะไม่กลัวจนเกินกว่าเหตุ พระเจ้าอวยพรครับ